สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ทำวันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ อ่าคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon และคลิปนี้เป็นคลิปของ Amazon นะครับอ่า oatonline dot com นะครับสอน Amazon โดย เป็นการส่งออกไป เอฟ บี เอ ที่อเมริกานะครับ แล้วก็ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย และหลักสูตรเรามีเครื่องมือช่วยนะ Jungle Scout ที่ ช่วยชี้เป้าสินค้าขายดีแล้วก็ keyword ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าไปซื้อเองอย่างมากนะครับ แล้วก็แถมแหลกลาน นิดนึงช่วงนี้มีโปรนะครับ ลง Amazon บวกเครื่องมือ หนึ่ง ปีนะครับ แถมคอร์สเรียน eBay จับมือทำด้วยฟรี หนึ่ง ปีเลยไอ้ฟรี จับมือทำมันดูแลตลอดชีพอยู่แล้วนะครับ คือแถมให้เลยฟรีๆอ่ะสนใจก็สอบถามได้แล้วก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรายละเอียดท้ายคลิปนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ <coughs> ตามภาพครับ อืม มันคืออะไร อ่า ชัดเจนอยู่นะนะครับ เอ่อ สินค้าตัวนี้นะฮะ ranking บน Amazon ปัจจุบัน เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ถ้าใครติดตามช่องของ oatonline ที่ทำ YouTube นะครับ จะรู้ว่า เอ่อ ถ้า rank น้อยแปลว่าขายดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็ผมเจอจากเครื่องมือนะครับ Jungle Scout เนี่ยนะครับ เจ เอส นะครับ ชี้เป้าว่า ranking อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใกล้เคียงกันพอสมควรนะ แต่ว่า แม้อาจจะไม่เท่ากันแต่บอกได้เลยว่ายังไงยังไงนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันครับ อืม นะ แล้วก็ตัวนี้ขาย สิบเก้าจุดเก้าเก้า ผมบอกเลยว่าแจ่ม ราคาดีเลยแหละ จริงๆ นะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่โคตรงามเลยนะฮะ <coughs> เอ่อ ชิ้นนี้ขายถึง เจ็ดพันสองร้อย ในเดือนที่ผ่านมานะครับ สุดยอด โดยเฉลี่ยนะ เป็นว่าเขาคาดการณ์จาก ranking นะครับ ยอดขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หนึ่งแสน ดอลลาร์ เท่ากับ สาม ล้าน ตีไปง่ายๆนะ ใช่ไหม หนึ่งแสน ดอลลาร์ ก็ สาม ล้าน สี่แสนห้า ก็ครึ่งหนึ่งก็ประมาณล้านห้า ตีไป สี่ ล้านกว่านะครับ สุดยอด <coughs> ต้นทุนบอกเลยฮะ สบายๆครับ ขาย ยี่สิบ เหรียญนะครับ ค่า เอฟ บี เอ Fulfillment Fee ก็คือค่าจัดส่งค่าหีบห่ออะไรประมาณนี้ มันจริงๆ rate ตอนนี้คือ สามจุดสาม ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก มันแพงขึ้น สี่ บาทนะครับ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็คือ ยี่สิบ เหรียญนั่นแหละ ก็คือ สาม เหรียญเป๊ะพอดีเลย ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมที่ต้องแบ่งให้ Amazon ประมาณ หกจุดสาม นะครับ เหลือถึงท้องเราประมาณ สิบสามจุดเจ็ด แต่ผมบอกว่านี่ ไปดูที่แคปมาจาก alibaba นะครับ ในหลายๆตัวอยู่ราคาประมาณสัก สี่ เหรียญ สี่ เหรียญ <coughs> แล้วก็ต้นทุน สิบสอง สิบสาม เหลือเหลือ เหลือเหลือ แล้วความต้องการของตลาดตัวนี้ดีดีมากๆด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปก็คือ keyword นะ ธุรกิจนี้มี keyword สูงถึง สี่พันแปดร้อย keyword ถ้าคุณคิดเองได้คุณคิดไป แต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ Jungle Scout ในการหาเครื่องมือ keyword ให้คุณ keyword คือถนนที่วิ่งมาหาสินค้า ยิ่งถนนเยอะ มี หนึ่งร้อย เส้น มี ห้าร้อย เส้น มี พัน เส้น มี สองพัน เส้น ยิ่งมีถนนเยอะ คนเจอเยอะขึ้น โอกาสที่จะขายได้ก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะคิดเองหรือเลือกที่จะใช้เครื่องมือหา keyword ให้ แล้วก็เอา keyword ไปวางใน listing ของ Amazon นะครับ บอกเลยว่าเยอะ และที่ผมคิดมานะ หา เจ็ดพันสามร้อย แต่นี่คำ top key หาคนหาถึง สองแสน คือระดับทะลุแสนก็หายากแล้วนะฮะ ชิ้นนี้คนหาถึง สองแสนสอง นรกแตกมากบอกเลย แล้วก็ keyword นี้นะครับ ในช่วง สิบสี่ June นะครับ เอ๊ะ ทำไมกราฟนี่มันมาเร็วจังเลยอะ เมื่อกี้ผม cap ไม่ทันดูด้วย June เลยนะ June นี่คือเร็วมากเลยนะครับ June สิบสี่ถึงยี่สิบ June นะครับ ประมาณ หก วัน คนหา ห้าหมื่นสามพัน คือวันละเกือบเกือบหมื่นเลย สุดยอด อ่ะ เราไปดูแง่ของ keyword นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ranking ตรงนี้แหละที่ความมันบันเทิงอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะฮะ ทำไมผมกดแล้วมันไม่ขยาย โอเค ดูนะเพื่อนๆ ผมบอกว่าเลขน้อยยิ่งขายดีนะครับ ตัวนี้เป็น Jungle Scout Extension นะครับ จะเปรียบ Month Sale Day Sale ให้เลยนะครับ ดูนะ rank สามร้อย ยอดขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น นี่ยังไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ หน้านี้คือน้อยหมดเลยนะ work หมดเลยเนี่ย หลักร้อยหมดเลย อ่า เราจะไปดูหน้าอื่นนะครับ มันจะมีหลุดหรือเปล่าเหอะประเด็นเนี่ย อันนี้หมื่นสี่ หมื่นสี่เหลือเห็นไหม ลงมาเหลือหลักสิบ แต่สุดยอดนะ วันเดียว สี่สิบเก้า ก็ยังโอเคเห็นไหม แต่ถ้าเห็นไหม อันนี้ชัดเจนหน่อย อันนี้หลักร้อย วันเดียว สองร้อยเก้าสิบ ชิ้น เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมบอกก็คือยิ่ง ranking น้อยนะครับ ยอดขายจะดีครับ นี่คือการดูสินค้าขายดีบน Amazon นะครับ อ่า ดูตัวนี้ ตัวนี้ rank สี่หมื่น ไอ้ สองพัน เองนี่หว่า โห rank น้อยหมดเลยเพื่อนๆ ไม่รู้จะวิจารณ์ยังไงเลย แต่เป็นว่ายิ่ง rank มากยิ่งยิ่งขายได้น้อยกว่าสินค้า rank น้อยนะ นี่ทีนี้ rank ร้อยห้าสิบเจ็ด ออก เอ้ย ชิ้นเหมือนเมื่อกี้เลย อ่า แล้วชิ้นนี้ หนึ่งหมื่น เห็นไหม เหลือ หกสิบสี่ แต่ หกสิบสี่ ผมก็ยังบอกว่า perfect เอาง่ายๆ ผม cap มาสามหน้าเนี่ย มันยังดีหมด และธุรกิจที่เราทำเองผมบอกเลยนะ จริงๆอ่ะ ขายได้วันละสามชิ้นนี่โคตรปลื้มแล้วครับ นะ แต่นี่หลักสิบหมดเลย คือ work สุดๆ นะครับ ดีมากบอกเลยนะครับ อืม นะ perfect เลยแหละ อ่ะ เราไปดูกราฟนะครับ Google คือตัวนี้บังเอิญมันมีช่วงวัน Jan สองพันสิบแปด ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ คนที่มีการ search หนักมาก search ถึง เจ็ด ล้าน คนทำให้กราฟอื่นมันดูเตี้ยไปเลย แต่ถ้าเกิดเรามาเช็คจริงๆนะครับ ไอ้กราฟเตี้ยๆเนี่ย เอาล่าเดือนล่าสุดเลยเนี่ย คนหาเป็นล้านครับ ล้านสอง คือไอ้นี่มันมันวิกฤตอะไรไม่รู้แหละ คนเลยมา search ในเดือนนี้เยอะมาก อารมณ์นั้นน่ะ มัน มันทำให้กราฟมันดูไม่ดีเลยตัว แต่จริงๆแล้วครับ คนยังหาเป็นล้าน กราฟเหมือนตกนะ กราฟเหมือนตก แต่ถึงตกแต่คนยังหาเป็นล้านนะครับ ธุรกิจอื่นนี่ขนาดขาขึ้นนะ คนยังหาหลักหมื่นหลักแสนต้นๆอย่างเงี้ย แต่นี้ถึงแม้จะตก แต่คนยังหาเป็นล้าน บอกเลยว่าแจ่ม ถึงเป็นขาลงก็ยังดีอยู่ ยังไม่สุด ไปได้อีกยาวแหละจริงๆนะ ยังไงคนก็ต้องซื้อนะครับ ธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้น โอ้ แต่เยอะนิดนึงก่อนเฉลยนะครับ ขอขายของหน่อย ขายไม่ได้ด้วย ตรงนี้หายไป เอาง่ายๆ โอ๊ตออนไลน์นะครับ เรามี Open Chat นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข่าวสาร eBay Amazon หรือข่าวสารอื่นๆเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ หรืออะไรที่มันเป็นธุรกิจการงานการเงินอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมีกลุ่ม Open Chat นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแจ้งเข้ามาใน ไลน์ แอด นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า ไลน์ แอด ติดต่อทางไหน บอกว่าขอเข้ากลุ่ม Open Chat ติดตามข่าวสารได้นะครับ นะ ก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆคุยกันประมาณ ห้าพัน คน แต่ตอนนี้มีร้อยกว่าคนนะฮะ ก็เข้ามาแล้วก็มีคลิปอะไรใหม่ๆ โอ๊ตอะไรก็จะส่งในกลุ่ม Open Chat ให้ปัจจุบันทันด่วนเลยนะฮะ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ในการขอเฉลยนะครับ ขอเฉลย keyword สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งสามสอง นะครับ โค้ด หนึ่งสามสองหกสี่ห้า จะได้ลิงก์สินค้า keyword แล้วก็ ตัว alibaba นี่ผม setting ให้แล้วนะครับ เป็นร้านที่น่าเชื่อถือให้เพื่อนๆไปเลือกช้อปปิ้งกันได้เลยเพื่อมาขาย แล้วก็อย่าลืมนะ มันมีเว็บไซต์อย่าง หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม เราก็สามารถที่จะสั่งมาขายได้ด้วย แล้วก็ มีชิปปิ้งจีนนะครับ กิโลละ สามสิบห้า ช่วยประหยัด cost ตรงนี้ ถ้าเราอยากส่งจากไทย ผมว่ามันก็คุ้มอยู่ ถ้าเอาจะเอาสินค้ามาหา packaging ในไทยนะครับ อ่า สั่งจากจีนมาเลยโลละ สามสิบห้า ก็ work มากๆเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ contact ก็มีอยู่ในคอร์สของ โอ๊ตออนไลน์นะฮะ ช่วยลดต้นทุน ทำให้กำไรมากขึ้นกับเพื่อนๆได้ครับ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วก็หลักสูตร Amazon ของเรานะครับ เรามีเครื่องมือ Jungle Scout ตัวนี้ Full Option เลยนะครับ ซึ่งเขาการันตีเลยว่า Jungle Scout เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่จะ help นะฮะ ช่วยคุณให้คุณขายได้ขายดีบน Amazon มีชี้เป้าสินค้าขายดี แล้วก็ชี้เป้าเกี่ยวกับเรื่อง keyword นะครับ ทำไมเน็ตผมมันไม่ไปครับ อืม <laughs> เน็ตเน่าปะเนี่ย แต่ดีนะ มันอัดมันไม่ได้ใช้เน็ตแล้วนะ ก็เพื่อนๆนะครับ หากสนใจไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ วันนี้มีโปรพิเศษเลยนะฮะ เรียน Amazon จับมือทำบวกเครื่องมือหนึ่งปี มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แถมเครื่องมือ Jungle Scout อีก สาม ปี พร้อมกับ Merchant Word และ AdWords ด้วยนะครับ AdWords Keyword Planner มูลค่าเครื่องมือ สี่ ปีเบ็ดเสร็จประมาณ สามแสน เดี๋ยวคุณจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านี้ยังไม่พอครับ แถมคอร์ส eBay จับมือทำให้อีกหนึ่งคอร์ส มูลค่า หกพัน บาท ฟรีๆเลย แต่ช่วงนี้ eBay อย่าเพิ่งขายนะ เอาความรู้ไปก่อนแล้วเดี๋ยววันหน้าฟ้าใหม่นะฮะ ไปรษณีย์ไทยสามารถส่งได้ก็ เริ่มทำ eBay ได้เหมือนกันนะครับอ่ะ ติดต่อ oatonline ได้ช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ แล้วคลิกตรงที่เพิ่มเพื่อนนะครับ ตรงหน้าเว็บไซต์ก็จะเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ Official Account ได้ทันทีเลยนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่ ไลน์ แอดของคุณไอไปที่ ไลน์ ของคุณพูดผิดนะฮะ ไปที่เพิ่มเพื่อน ไลน์ แล้วก็พิมพ์ค้นหา at o a t o n l i n e นะครับ at oatonline นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เบอร์โทรนะฮะ แล้วก็ oatonline ทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ เพราะฉะนั้น หากจะเป็นกำลังใจให้เราชอบคลิปสไตล์นี้แนวนี้นะฮะบน YouTube นะฮะ ก็ ฝากช่อง oatonline ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วย แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นอีกนะ เรามี Facebook Fanpage นะครับ เรามี Twitter เรามี Instagram ที วี ของ oatonline นะครับ ยังไงก็ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้เราก็ฝาก Follow ฝากกดไลค์ ฝากกดถูกใจ ฝากแชร์นะครับ คลิปให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วย ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ